สวัสดี ผู้ที่สนใจนะครับมาติวสอบวิชาการศึกษาทุกท่านนะครับก็ในวันนี้นะครับ Kru CN ก็มี แนวข้อสอบดีๆนะครับที่จะมาแบ่งปันให้กับทุกท่านนะครับผู้ที่สนใจอยากจะสอบเข้ารับราชการนะครับในตำแหน่งนักวิชาการศึกษาปฏิบัติการ นะครับโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยนะครับซึ่งก็เป็นข้าราชการนะครับ เป็นมสามสิบแปดคนะครับวงเล็บสองนะครับ สังกัดสพฐนะครับในวันนี้ Kru CN ก็นำพรบนะครับระเบียบราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับแล้วก็ที่แก้ไขเพิ่มเติมด้วยนะครับก็จะมีการแก้ไขเพิ่มเติมมา เพิ่มเติมมาเรื่อยๆนะครับเพื่อให้เหมาะสม นะครับกับสภาพการนะครับแล้วก็ ความ เสร็จตามสภาพการของ กฎหมายนะครับในปัจจุบันนะครับ ในวันนี้นะครับก็เป็นตอนที่หนึ่งนะครับ ก็ อย่าลืมนะครับใครที่เข้ามานะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดถูกใจนะครับรวมถึงบอกต่อเพื่อนๆนะครับให้เข้ามา ร่วมติวกันนะครับก็ Kru CN ครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีทีมงานนะครับก็จะนำข้อสอบนะครับที่เป็นข้อสอบเสมือนจริงข้อสอบที่คาดว่าน่าจะออกจริงนะครับซึ่ง ก็ตรงตาม ตัว ที่เขาระบุไว้นะครับก็จะมี จะมีส่วนที่ออกมาคล้ายๆกับเป็น Test Blueprint นะครับออกมาบอกว่ามีข้อสอบไหนบ้างนะครับมีเนื้อหาอะไรบ้างที่เป็น หลักสูตรวิธีสอบนะครับ โอเคอ่ะเริ่มกันเลยนะครับ อ่าข้อแรกนะครับ ข้อนี้นะครับอันนี้ ก็จะออกแน่นอนเพราะมันเป็นคำ เป็นคำถามพื้นฐานนะครับ ก็ถามว่าข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาหมายถึงข้อใดนะครับ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาหมายถึงข้อใดนะครับ ข้อที่หนึ่งบุคลากรซึ่งได้รับการแต่งตั้งได้รับการบรรจุและแต่งตั้งให้รับราชการครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับข้อที่หนึ่งเนี่ยจะต้องมีเพิ่มเติมมาด้วยนะครับนะครับว่า ตาม ตามพรบ นี้ก็คือพรบครูนะครับ ก็คือพรบครูปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับต่อไปข้อที่สองผู้บริหารสถานศึกษาผู้บริหารการศึกษาครูผู้สอนนะครับ ข้อที่สามบุคคลซึ่งทำหน้าที่หลักทางด้านการสอนและการวิจัยข้อที่สี่ผู้สนับสนุนการศึกษาซึ่งเป็นผู้ทำหน้าที่ให้บริการด้านการสอนและการวิจัยข้อที่ห้าบุคคลซึ่งปฏิบัติหน้าที่สอนในสถานศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ข้อที่หนึ่งเนี่ยนะครับบุคคลซึ่งได้รับการบรรจุและแต่งตั้งให้รับราชการตามพรบนี้นะครับคือพรบครู สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับแล้วก็ที่แก้ไขเพิ่มเติมครับซึ่ง ข้าราชการครูเนี่ยนะครับไม่ได้มีแค่ผู้ที่ทำหน้าที่สอนอย่างเดียวนะครับรวมไปถึงผู้ที่ทำหน้าที่สนับสนุนการสอนนะครับการวิจัยรวมไปถึงผู้ที่ทำหน้าที่บริหารด้วยนะครับดังนั้น ไม่ว่าจะเป็น ผู้ที่ทำหน้าที่ใดก็ตามแต่ได้รับการบรรจุแต่งตั้งนะครับตามพรบนี้นะครับให้เข้ารับราชการเนี่ยนะครับก็จะถือว่าเป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นครูนะครับเป็นครู เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน เป็นผู้อำนวยการเขตนะครับเป็นศึกษานิเทศหรือว่าสนนะครับแล้วก็เป็นข้าราชการอื่นๆที่เป็นข้าราชการครูเหมือนกันแต่ไม่ได้ทำหน้าที่สอน นะครับตัวอย่างเช่น นักวิชาการศึกษานะครับนักวิชาการศึกษา นักวิชาการเงินและบัญชีนักทรัพยากรบุคคลเจ้าพนักงานธุรการ นักจัดการงานทั่วไปนักวิชาการตรวจสอบภายในเป็นต้นนะครับเหล่านี้เนี่ยนะครับเป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้ทำหน้าที่สอนนะครับแต่ทำหน้าที่สนับสนุนนะครับ เพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งเนี่ยถูกต้องนะครับข้อที่หนึ่งถูกต้องเลยตามพรบนี้ถ้าทุกคนไปดูในพรบครูและบุคลากรทางการศึกษาเนี่ยก็จะพบว่า ข้อที่เขาบอกไว้เนี่ยนะครับข้อที่หนึ่งเนี่ยนะครับจะบอกไว้ตามนี้เลยแต่ว่าจะจะมีข้อความที่ยาวกว่านี้นะครับ ต่อมาข้อที่สองทำไมถึงผิดนะครับ ผู้บริหารการศึกษาผู้บริหารการศึกษาครูผู้สอนนะครับอันนี้ยังขาดมสามสิบแปดคนะครับมสามสิบแปดค นะครับมสามสิบแปดควงเล็บสองนะครับ วงเล็บหนึ่งเนี่ยนะครับมสามสิบแปดคก็มีหลายวงเล็บนะครับวงเล็บหนึ่งเนี่ยคือสนหรือว่าศึกษานิเทศนะครับ ส่วนวงเล็บสองเนี่ยก็จะเป็นเช่นนักวิชาการศึกษานะครับเป็นนักทรัพยากรบุคคลนักจัดการทั่วไปนักวิชาการเงินและบัญชีนักวิชาการพัสดุอย่างนี้เป็นต้นนะครับรวมไปถึงตำแหน่ง รองศึกษาธิการจังหวัดศึกษาธิการจังหวัดเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นมสามสิบแปดคนะครับ อ่ะวงเล็บสองเนี่ยนะครับจะเป็นจะเป็นนักวิชาการศึกษาต่างๆนะครับเป็นศึกษาธิการจังหวัดเป็นรองศึกษาธิการจังหวัดแต่ถ้าเป็นมสามสิบแปดค วงเล็บหนึ่งเนี่ยจะเป็นสนนะครับเพราะฉะนั้นข้อที่สองเนี่ยยังกล่าวไม่ครอบคลุมนะครับยังกล่าวไม่ครอบคลุมยังไม่ได้กล่าวพูดถึงพวกนี้เลยนะครับยังไม่ได้พูดถึงมสามสิบแปดคนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยผิดนะครับเพราะมสามสิบแปดคไม่ว่าจะวงเล็บหนึ่งวงเล็บสองเนี่ยก็ถือว่าเป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเหมือนกันนะ อ่าต่อมาข้อที่สามนะครับ อ่าข้อที่สาม ผู้บุคคลซึ่งทำหน้าที่หลักทางด้านการสอนและการวิจัยนะครับอันนี้ก็จะหมายถึง คณาจารย์นะครับก็คือผู้ที่อยู่ในอุดมศึกษานะครับคณาจารย์นะครับ อ่าคณาจารย์ ซึ่งก็อยู่ในระดับอุดมศึกษานะครับ อุดมศึกษานี้นะครับ ก็ยังมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตัวอย่างเช่น ในหน่วยงานเช่น สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ซึ่งสังกัดกระทรวงวัฒนธรรมนะครับ หรือว่ามหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาตินะครับ ซึ่งสังกัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับข้าราชการครูที่สอนอยู่ในระดับอุดมศึกษาเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นถือว่าเป็นข้าราชการนะครับ เป็นข้าราชการครูเหมือนกันนะครับ แต่ว่าบางครั้งเนี่ยเราอาจจะไม่คุ้นเคยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นมหาวิทยาลัยโดยทั่วไปเนี่ยนะครับ ก็จะไม่มีข้าราชการครูนะครับอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าปัจจุบันนะครับข้าราชการครู ได้ มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็คือมหาวิทยาลัยเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะ เรียกว่าออกนอกระบบนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะแปลสภาพ ข้าราชการนะครับที่อยู่ภายในเนี่ยนะครับ มาเป็นพนักงานมหาวิทยาลัยนะครับ แต่ว่าอาจารย์ที่สอนนะครับที่สอนอยู่ในระดับอุดมศึกษาที่อยู่ในมหาวิทยาลัยที่ยังคงอยู่ในปัจจุบันเนี่ยจริงๆเขาก็ไม่ใช่ข้าราชการครูนะครับ ก็เป็นข้าราชการพลเรือนครับ มีชื่อว่าข้าราชการ พลเรือน ในสถาบัน อุดมศึกษา นะครับ เช่นอาจารย์นะครับที่สอนอยู่ในมหาวิทยาลัยปัจจุบันนี้นะครับ ก็จะเป็นข้าราชการพลเรือนในสถาบันอุดมศึกษานะครับ ก็จะสังกัดกพนะครับ อ่าต่อมานะครับ ข้อที่สี่นะครับ ผู้สนับสนุนการศึกษา ซึ่งเป็นผู้ทำหน้าที่ให้บริการด้านการสอนและการวิจัย อันนี้ก็อยู่ในกลุ่มมสามสิบแปดคเท่านั้นนะครับ นะครับ จะเห็นได้ว่าข้อที่สอง ข้อที่สามข้อที่สี่เนี่ยนะครับ กล่าวถึงเฉพาะบุคคลกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเท่านั้นนะครับ ไม่ได้กล่าวครอบคลุมทั้งหมดนะครับ ซึ่งก็ผิดนะครับ ต่อมาข้อที่ห้าบุคคลซึ่งปฏิบัติหน้าที่สอนในสถานศึกษาการศึกษาขั้นพื้นฐานก็คือครูนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้พูดถึงมสามสิบแปดคนะครับ เพราะฉะนั้น สอง สาม สี่ ห้านะครับ พูดถึงข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเพียงกลุ่มกลุ่มเดียวเท่านั้นนะครับ ไม่ได้พูดถึง ครอบคลุมทุกกลุ่มนะครับ เพราะฉะนั้นข้อที่ครอบคลุมที่สุดก็คือข้อที่หนึ่งก็คือบุคคลซึ่งได้รับการบรรจุและแต่งตั้งให้รับราชการตามพรบนี้นะครับ อ่านะครับ พอทำได้ไหมครับ อ่าถ้าเกิดว่าท่านใดยังมีข้อสงสัยหรือว่ายังคลางแคลงใจอยู่ก็สามารถไปอ่านตัวพรบเพิ่มเติมได้นะครับ ก็จะเป็นพรบข้าราชการครูนะครับ นะครับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ ต่อไปนะครับ ข้อใดไม่ใช่หน่วยงานการศึกษานะครับ หน่วยงานการศึกษา ข้อที่หนึ่งสถานศึกษานะครับ ข้อที่สองสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ข้อที่สามสำนักงานการศึกษานอกโรงเรียน ข้อที่สี่กระทรวงศึกษาธิการ ข้อที่ห้าแหล่งการเรียนรู้ตามประกาศของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับ เป็นหน่วยงานการศึกษาหมดเลยนะครับ หน่วยงานการการศึกษาเนี่ยนะครับ ก็จะมีตาม ตามระเบียบนะครับว่าที่ไหนบ้างนะครับที่กำหนดให้เป็นหน่วยงานหน่วยงานการศึกษาซึ่งจะต้องทำหน้าที่ในการสอนในการให้ความรู้นะครับรวมถึงจะมีบุคลากรนะครับจะมีบุคลากรที่ทำหน้าที่สอนอยู่ด้วยนะครับที่ทำหน้าที่ เกี่ยวกับการสอนการวิจัยต่างๆนะครับจะอยู่ด้วยตัวอย่างเช่นครูนะครับเช่นสนเป็นต้นครับ อ่าทีนี้ข้อที่หนึ่งสถานศึกษาคือโรงเรียนนะครับโรงเรียนแน่นอนมีครูอยู่นะครับมีผู้บริหารอยู่แน่นอนเป็นหน่วยงานการศึกษานะครับถูกต้องข้อนี้ข้อที่สองสำนักงานเขตพื้นที่นะครับอันนี้ก็มีมีศึกษานิเทศอยู่นะครับมีผู้บริหารการศึกษาอยู่นะครับก็เป็นหน่วยงานการศึกษาครับแถมยังดูแลนะครับเรื่องของหลักสูตรดูแลเรื่องของการศึกษาในพื้นที่ด้วยนะครับต่อไปสำนักงานการศึกษานอกโรงเรียนหรือกศนอันนี้ก็จะเป็นแหล่งเรียนรู้นะครับที่อยู่ประจำชุมชนนะครับก็จะมีครูผู้สอนนะครับที่เราเรียกว่าครูกศนอยู่เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นหน่วยงานการศึกษาครับต่อไปข้อที่สี่กระทรวงศึกษาธิการนะครับ อันนี้นะครับกว้างมากเลยนะครับกระทรวงศึกษาธิการนี้ไม่ใช่หน่วยงานการศึกษานะครับไม่ใช่หน่วยงานการศึกษาสอบข้อนี้ได้เลยนะครับเพราะว่าในกระทรวงเองเนี่ยจริงๆแล้วนะครับ หลักๆเลยก็จะเป็นเจ้าหน้าที่นะครับจะเป็นเจ้าหน้าที่จะเป็นข้าราชการพลเรือนนะครับที่อยู่ภายในกระทรวงแต่ว่าถ้าเราระบุไปนะครับให้มันเฉพาะเจาะจงเนี่ยนะครับตัวอย่างเช่นใน โรงเรียนนะครับในสำนักงานการศึกษานะครับใน วิทยาลัยอาชีวศึกษาเหล่านี้นะครับถือว่าเป็นหน่วยงานการศึกษาแต่ถ้าพูดถึงกระทรวงในภาพรวมเนี่ยจะไม่ใช่หน่วยงานการศึกษานะครับ ต่อไปข้อที่ห้าแหล่งการเรียนรู้ตามประกาศของสำนักงานเขตพื้นที่นะครับตัวอย่างเช่นพิพิธภัณฑ์ชุมชนพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นนะครับที่เขตเนี่ยประกาศว่าเป็นแหล่งเรียนรู้นะครับเป็นแหล่งเรียนรู้ชุมชนเป็นแหล่งเรียนรู้ของเขตนะครับอันนี้ก็จะถือว่าเป็นหน่วยงานการศึกษาเพราะว่าเป็นสถานเป็นสถานที่เป็นสถาบันที่ให้ความรู้ใช่ไหมครับ อ่าต่อไปนะครับ ข้อใดไม่ใช่วิทยาฐานะของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับ อ่าข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับ ก็จะมีตำแหน่งที่มีวิทยาฐานะเนี่ยก็จะมีหนึ่งนะครับมีครูนะครับมีครู สอง มีผู้อำนวยการนะครับผอ.ผอ.โรงเรียนนะครับผอ.โรงเรียนหรือผอ.สถานศึกษานะครับ สามนะครับ รองผอ.นะครับรองผอ.สถานศึกษานะครับ สี่ผอ.เขตนะครับผอ.เขตพื้นที่การศึกษา ห้ารองผอ.เขต หกศึกษานิเทศหรือว่าสนนะครับเหล่านี้นะครับเป็นตำแหน่งที่มีวิทยาฐานะนะครับนอกเหนือจากนี้ไม่ไม่ไม่มีนะครับไม่มีถ้าเป็นครูเป็น ผู้อำนวยการโรงเรียนรองผู้อำนวยการโรงเรียนผอ.เขตรองผอ.เขตสนเหล่านี้มีวิทยาฐานะนะครับ ถ้าเป็นครูนะครับเป็นครูก็เริ่มตั้งแต่ วิทยาฐานะ แรกที่ครูได้รับคืออะไรครับ คือครูชำนาญการนะครับชำนาญการ ถัดมาเป็นชำนาญการพิเศษ ต่อไปเป็นเชี่ยวชาญนะครับ แล้วก็เชี่ยวชาญพิเศษนะครับสูงที่สุดเลยนะครับเชี่ยวชาญพิเศษนะครับผอ.โรงเรียนนะครับ ก็เช่นเดียวกันนะครับก็คือผอ.ชำนาญการนะครับชำนาญการ ชำนาญการพิเศษนะครับเชี่ยวชาญ เชี่ยวชาญพิเศษนะครับ รองผอ.นะครับก็จะมีรองผอ.ชำนาญการนะครับ ชำนาญการพิเศษ เชี่ยวชาญนะครับผอ.เขตก็จะมีผอ.เขตเชี่ยวชาญกับผอ.เขตเชี่ยวชาญพิเศษนะครับ รองผอ.เขตก็จะมีรองผอ.เขตชำนาญการพิเศษ รองผอ.เขตเชี่ยวชาญนะครับ อ่า ศึกษานิเทศนะครับก็จะมีเหมือนครูเลยก็คือชำนาญการ ชำนาญการพิเศษ เชี่ยวชาญแล้วก็เชี่ยวชาญพิเศษนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นถามว่า ข้อใดไม่ใช่วิทยาฐานะของข้าราชการครูนะครับข้อที่หนึ่งผู้อำนวยการชำนาญการใช่ไหมใช่นะครับ ข้อที่สองครูชำนาญการพิเศษใช่ไหมใช่นะครับ ผู้อำนวยการชำนาญการเนี่ยก็เทียบเท่ากับ ซี เจ็ด นะครับ ซี เจ็ด ชำนาญการพิเศษครูชำนาญการพิเศษก็ ซี แปด นะครับรองผู้อำนวยการสำนักงานงานเขตพื้นที่การศึกษาเชี่ยวชาญใช่ไหมใช่นะครับเชี่ยวชาญก็คือเก้าใช่ไหมครับ ศึกษานิเทศทรงคุณวุฒิ ไม่มีนะครับศึกษานิเทศทรงคุณวุฒิถ้าเป็นข้าราชการนะครับสามสิบแปดควงเล็บสอง จะมีตำแหน่งที่เป็นทรงคุณวุฒิตัวอย่างเช่น นักวิชาการศึกษา ทรงคุณวุฒิซึ่งนักวิชาการศึกษาก็จะมีตั้งแต่ปฏิบัติการนะครับชำนาญการ ชำนาญการพิเศษ เชี่ยวชาญแล้วก็สุดท้ายคือทรงคุณวุฒินะครับซึ่งทรงคุณวุฒินี้ก็เทียบเท่ากับ ซี สิบ นะครับเทียบเท่ากับ ซี สิบ เพราะฉะนั้นศึกษานิเทศทรงคุณวุฒิเนี่ยไม่มีนะครับไม่มีแต่ถ้าเป็นระดับที่เทียบเท่ากับทรงคุณวุฒิจะเป็นเชี่ยวชาญพิเศษนะครับชชพ เชี่ยวชาญพิเศษก็คือ ซี สิบ นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นข้อที่สี่ ไม่ใช่วิทยาฐานะของข้าราชการครูนะครับ ต่อไปข้อที่ห้าผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเชี่ยวชาญพิเศษข้อนี้มีไหมมีนะครับถูกต้องนะเชี่ยวชาญพิเศษก็คือ ซี สิบ นะครับข้อใดไม่ใช่วิทยาฐานะของข้าราชการครูก็คือข้อที่สี่นะครับศึกษานิเทศทรงคุณวุฒิไม่มีถ้าเป็นตำแหน่งที่เทียบเท่ากับทรงคุณวุฒิสำหรับศึกษานิเทศก็คือเชี่ยวชาญพิเศษนะครับ อ่าต่อไปนะครับ คณะกรรมการบริหารงานบุคคลของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตรงกับข้อใดนะครับ หน่วยงานที่ทำหน้าที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของเงินเดือนเรื่องของการเลื่อนตำแหน่งนะครับเรื่องของการบรรจุแต่งตั้งการสอบสวนวินัยนะครับพวกนี้นะครับ ที่ดูแลก็จะเป็นหน่วยงานที่เราเรียกว่าคณะกรรมการบริหารงานบุคคลนะครับบุคคลของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาแน่นอนตอบข้อที่สี่นะครับก็คือกคศนะครับกคศก็คือคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับเรียกย่อๆว่ากคศนะครับกพนี้นะครับอันนี้คือของข้าราชการพลเรือนนะครับอันนี้คือกพนะครับ ครูเราไม่ใช่ข้าราชการพลเรือนนะครับ ครูเป็นข้าราชการฝ่ายพลเรือนนะครับแต่ไม่ใช่ข้าราชการพลเรือนถ้าเป็นข้าราชการที่สังกัดนะครับเช่นกระทรวงวัฒนธรรมกระทรวงพาณิชย์กระทรวงเกษตรเนี่ยเป็นข้าราชการพลเรือนหมดเลยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นข้าราชการครูเนี่ยนะครับจะไม่ถือว่าเป็นข้าราชการพลเรือนแต่เป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับ ถ้าเกิดเป็นผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในสพฐอยู่ในกระทรวงศึกษาธิการที่อยู่ในส่วนกลางกรุงเทพนะครับที่ไม่ได้ทำหน้าที่สอนนะครับเหล่านี้จะถือว่าเป็นข้าราชการพลเรือนหรือว่ากพนะครับต่อมากคกคคือคณะกรรมการข้าราชการครู อันนี้คือแบบเก่านะครับเมื่อก่อนนี้ยังไม่ได้เป็นกคศเป็นแค่กคแต่ว่าตอนหลังมีการปฏิรูปนะครับก็เปลี่ยนจากกคให้กลายเป็นกคศนะครับกถคือกรรมการของท้องถิ่นนะครับข้าราชการส่วนท้องถิ่นจะมีคณะกรรมการบริหารงานบุคคลเรียกว่ากถนะครับกตคือคณะกรรมการข้าราชการตุลาการนะครับสำหรับ ผู้ที่เป็นทำหน้าที่เกี่ยวกับศาลนะครับเพราะนั้น กรรมการบริหารงานบุคคลของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาก็คือกคศนะครับ ต่อไป ข้อใดไม่ใช่คณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับ คณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาครับก็จะประกอบไปด้วย ผู้ที่เป็นโดยตำแหน่งนะครับแล้วก็ผู้ที่มาจากผู้ทรงคุณวุฒินะครับ ผู้ที่เป็นประธานคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาโดยตำแหน่งคือใครครับคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการตอนข้อนี้ใช่นะครับ แล้วก็ผู้ที่เป็นรองรองประธานคณะกรรมการก็คือปลัดกระทรวงศึกษาธิการนะครับเพราะฉะนั้นสองตำแหน่งนี้ใช่เลยนะครับจากนั้นก็จะมีกรรมการที่มาโดยตำแหน่งเนี่ยนะครับซึ่งเป็นผู้บริหารนะครับเป็นข้าราชการที่อยู่ในตำแหน่งบริหารของหน่วยงานที่มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาอยู่นะครับเช่น เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือว่าเลขากพฐนะครับ เลขากพฐ ซึ่งเลขากพฐนี้นะครับก็เป็นผู้บริหารสูงสุดนะครับเป็น สี่สิบเอ็ด ของสพฐนะครับซึ่งครูประถมมัธยมที่สังกัดเขตพื้นที่การศึกษาเนี่ยนะครับก็จะร่วมเป็นนะครับร่วมเป็น คณะกรรมการของกคศด้วยนะครับซึ่งเลขากพฐเนี่ยเป็นผู้บริหารสูงสุดของสพฐนะครับ ปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาอันนี้นะครับเขาก็มีครูของเขาเช่นในโรงเรียนกีฬาต่างๆนะครับในมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาตินะครับ อันนี้ก็จะมีปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวนะครับเป็นกรรมการอยู่ด้วยนะครับ ส่วนที่ไม่ใช่เลยก็คือเลขาธิการกพลกพลคืออะไรกพลคือ คณะกรรมการพัฒนาระบบราชการนะครับแต่ถ้าเป็นเลขาธิการกพอันนี้นะครับใช่เลย เลขาธิการกพอันนี้ถือว่าเป็นกรรมการ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับแต่ถ้าเป็นกพลเนี่ยไม่ใช่นะครับกพคือกรรมการข้าราชการพลเรือนนะครับตอบข้อที่ห้านะครับไม่ใช่นะครับ อ่าอันนี้เป็นยังไงกันบ้างครับอ่าก็หวังว่าทุกท่านเนี่ยคงจะพอที่จะเข้าใจนะครับแล้วก็ อ่าถ้าสงสัยนะครับหรือมีข้อที่ยังไม่ยังเข้าใจไม่ชัดเจนก็สามารถไปอ่านเพิ่มเติมได้นะครับก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามนะครับช่อง YouTube นะครับ Kru CN Academy นะครับแล้วก็ ติดตามเพจติวสอบนักวิชาการ by Kru CN ได้นะครับก็ ถ้าเกิดว่าเป็นประโยชน์นะครับก็อย่าลืมแชร์นะครับแล้วก็ติดตามนะครับก็จะมี แนวข้อสอบนะครับมา มา บอกมาครับมาบอกต่อให้กับผู้ที่สนใจอยู่เรื่อยๆนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับมีข้อสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์หรือว่าอยากให้ทีมงานของ Kru CN เนี่ยนะครับนำเรื่องอะไรมาเผยแพร่นะครับก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่ผู้ที่ดำเนินการนะครับแล้วก็ทีมงานนะครับของ Kru CN Academy ทุกคนนะครับ วันนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ